Not anymore, I'm keeping score. Here we go, stop on the floor, knock down the door, let them all know. We're gonna let them all know. We got the, we got the power. We got the, we got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down. Can't stay quiet no more. Let's break down the walls with the roar. Let's start a revolution. Stand up all together now. Let's make a scene, make history. Here we go. Up on your feet, rise up and scream and let them all know. We're gonna let them all know. We ain't gonna run, we ain't gonna hide. Try to take us down, still we're gonna rise every time. We got the, we got the power. We got the, we got the power. Let's start a revolution. Stand up all together now. One voice, one truth, one sound. Nobody gonna turn us down.
ขอต้อนรับสู่การแข่งขันครับ ทั้งสองทีมรู้ดีว่าแมตช์นี้ต้องชนะสถานเดียว และนี่คือ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ มีช่องให้จ่ายทะลุ จ่ายไปข้างหน้า อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ แทงทะลุ บล็อกได้เยี่ยมครับ ออกบอลไปข้างหน้า จะเปิดยาวครับลูกนี้ พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว จ่ายทะลุช่องได้สวยครับ จ่ายไปข้างหน้า ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายไปด้านข้าง จ่ายทะลุ จ่ายไปข้างหน้า จ่ายทะลุครับ แทงทะลุได้สวยมาก Footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ เอาละครับหลุดเดี่ยวมาแล้วเหลือแค่ผู้รักษาประตู ซัดได้หนักจริงๆขาดแต่ความแม่นเท่านั้นครับ ผู้รักษาประตูจะเตะเปิดเกมอีกครั้งครับ ออกบอลไปข้างหน้า บล็อกได้เยี่ยมครับ แล้วก็จบ สี่สิบห้า นาทีแรกของการแข่งขันครับ เริ่มครึ่งหลังครับมีเรื่องที่ต้องแก้ไขพอสมควรจากผลงานในครึ่งแรก จ่ายไปข้างหน้า หาช่องจ่ายแล้วครับ ออกบอลไปข้างหน้า จ่ายไปด้านข้าง ตัดสินใจพลาดเลยครับ แทงทะลุ บล็อกได้เยี่ยมครับ ลองจ่ายทะลุช่อง จ่ายทะลุครับ แทงทะลุได้สวยมาก เข้าไปแล้วครับ กำลังจะมีการเปลี่ยนตัวครับ เขี่ยลูก จ่ายไปด้านข้าง จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ทำลายเกมได้อยู่หมัดครับ เซฟได้สุดยอดครับ โอ้โหพลาดโอกาสทองฝังเพชรเลยครับ พยายามเน้นครองบอลไว้ก่อน เข้าบล็อกได้ถูกจังหวะสุดๆครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ ช็อตนี้เซฟได้อย่างเหนือชั้นจริงๆครับ ช่วยกันป้องกันได้ดีมากครับหยุดการบุกได้อย่างอยู่หมัดจริงๆ ทดเวลาครบแล้วครับในที่สุดผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน